แม่ท้องหลาย ๆ ท่านที่ถามป๊อปเข้ามานะคะ ว่าทำไมเนี่ยพอท้องใหญ่แล้วถึงปวดจิ๊มิ ปวดหัวหน่าวหรือปวดร้าวบริเวณอวัยวะเพศ เมื่อคุณแม่เริ่มท้องใหญ่ขึ้นหรือน้ำหนักของคุณแม่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ บริเวณระหว่างขาของเราเนี่ยจะเป็นบริเวณที่แบกรับน้ำหนักในส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะถูกเกิดการกดทับลงมาค่ะเบบีในท้องของเรานะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึกปวดร้าวไปที่บริเวณอวัยวะเพศของเรา พอเบบีในท้องเนี่ยทั้งดิ้นแรงแล้วก็ดิ้นเก่งนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณแม่ปวดรู้สึกจี๊ดจี๊ดได้นั่นเองค่ะ และคุณแม่ที่ก้าวขึ้นเดินลงบันไดนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกเจ็บปวดได้ค่ะ เมื่อร่างกายคุณแม่เข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย เลือดก็อาจจะไหลเวียนไม่ดีนะคะจนทำให้เกิดอาการบวมตึงที่บริเวณอวัยวะเพศ และบริเวณหัวหน่าวค่ะ มาดูวิธีลดอาการเจ็บปวดหัวหน่าวกันค่ะหนึ่งเลย เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะ แต่ว่าต้องขยับตัวช้าๆ เช่น หากต้องลุกจากที่นอนนะคะ ให้คุณแม่เริ่มต้นด้วยท่าตะแคง แล้วค่อยๆ ใช้มือยันตัวเองขึ้นมาค่ะ สอง ไม่ควรยืนนานเกินไปนะคะ เพราะเลือดที่อยู่ส่วนอวัยวะด้านล่างนะคะ ตั้งแต่เอวลงไปทำให้เกิดการไหลเวียนที่ไม่สะดวกนะคะ ก็จะอาจจะทำให้เกิดอาการคั่งเลือดที่บริเวณอวัยวะเพศ จนอวัยวะเพศบวม และปวดร้าวได้ค่ะ สาม ถ้าคุณแม่ปวดบริเวณหัวหน่าว หรือรู้สึกปวดจี๊ดจี๊ดให้คุณแม่หยุดกิจกรรมที่ทำนั้นทันทีนะคะ และให้คุณแม่นั่งพักก่อนหรือนอนพักค่ะก็ฝากคุณแม่กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พยาบาลป๊อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย